สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ที่รับชมโชติพระบ้านๆนะครับ วันนี้ผมมีพระสมเด็จ วัดระฆังนะครับ มาให้ท่านผู้ชม ได้รับชมกันอีกหนึ่งองค์นะครับ ครับองค์นี้จะเป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ พิมพ์พระประธานหรือ หลายๆท่านก็จะเรียกว่าพิมพ์ใหญ่นะครับ องค์นี้จะมีการลงรักปิดทองนะครับ มีการลงรักปิดทองที่ ที่องค์พระนะครับ เราจะเห็นที่องค์พระจะมี ลักษณะเหมือนกับ ลักหรือทองได้หลุดล่อนไปบางส่วนแล้วนะครับได้หลุดล่อนไปบางส่วนนะครับ ทำให้เราจะเห็น ความ มีอายุนะครับ ขององค์พระนี้ ส่วนหนึ่งเราจะดูได้จาก ลัก และทองที่อยู่ที่องค์พระนะครับท่านผู้ชม ครับ เรามาชมกันในเรื่องของ บล็อกแม่พิมพ์นะครับบล็อกแม่พิมพ์นี้จะเป็นบล็อกแม่พิมพ์ของพิมพ์ พิมพ์ใหญ่หรือพิมพ์พระประธานนะครับเป็นลักษณะเกศทะลุซุ้มนะครับ เป็นเกศทะลุซุ้มนะครับ เกศจะทะลุซุ้มนะครับท่านผู้ชมใบหน้าก็จะเป็นเหมือนหน้าเสี้ยมนะครับลักษณะคล้ายๆหน้าเสี้ยมนะครับ แก้มฝั่งขวามือขององค์พระหรือซ้ายมือเรานะครับ จะมากกว่าแก้ม ด้านซ้าย ขององค์พระหรือขวามือเรานะครับ นี่นะครับมากกว่านี้นะครับ ลำคอเราจะเห็นลำไหล่นะครับ ช่วงแขนนะครับไหล่นะครับ จะมีการโค้งที่สวยงามนะครับผู้ชม มีการโค้งที่สวยงามนะครับ การทิ้งแขนนะครับ หน้าตักนะครับเราจะเห็นการ พับขามาที่ด้านหน้านี่นะครับเหมือนกับ ขัดสมาธิลาบนะครับขัดลาบนะครับผู้ชมเหมือนกับ ก็เรียกว่าไม่ได้ไม่ได้ขัดสมาธิเพชรนะครับ เราจะเห็นแข้งแข้ง แข้งซ้ายขององค์พระเนี่ยนะครับ ชนกับเข่าด้านขวาขององค์พระค่อนข้างจะ ค่อนข้างจะชัดเจนนะครับผู้ชมนะครับ ฐานนะครับฐาน ฐานชั้นที่หนึ่งที่สองที่สามนะครับ ตามลักษณะของอัตลักษณ์ของ สมเด็จ พิมพ์ ใหญ่วัดระฆังนะครับท่านผู้ชม เส้นซุ้มนะครับเส้นซุ้มมีการเดินเส้นซุ้มที่ค่อนข้างสวยงามนะครับ เล็กสวยงามนะครับ เล็กเรียวนะครับเล็กเรียวสวยงามนะครับ เข้ากับเส้นสายของ องค์พระนะครับ อันนี้คือส่วนหนึ่งที่ ช่างนะครับได้มีการออกแบบนะครับ ในการเดินเส้นสายให้ องค์พระและเส้นซุ้มมีความสัมพันธ์กันนะครับในเรื่องของเส้นสายนะครับ องค์นี้จะมีการลงรักปิดทองนะครับ ลงรักปิดทองไว้ที่องค์พระนะครับ ส่วนหนึ่งเราจะเห็น มีทองหลุดล่อนไปนะครับรักหลุดล่อนไปนะครับ เราจะเห็นมีคราบฝ้าขาวๆนะครับ คราบฝ้าขาวๆขึ้นที่บนรักหรือบนทองนะครับ ซึ่งลักษณะเช่นนี้เรา สังเกตดูที่องค์พระนะครับทำให้เราเห็น เนื้อในด้านองค์พระนะครับซึ่งมีรักและทองปิดปกคลุมไว้นะครับ เผยเนื้อมาให้เราเห็นนะครับ เราจะเห็นเนื้อองค์พระค่อนข้างจะ มีความสวยงามนะครับ มีความสวยงาม ชัดเจนนะครับ เส้นซุ้ม วงแขนนะครับ อกเราจะเห็นเป็นร่องคล้ายๆสังกตินะครับผู้ชม สวยงามนะครับองค์นี้องค์นี้มีความสวยงาม หลายๆท่านอาจจะ นึกไปถึงองค์ดังในตำนานนะครับท่านผู้ชม องค์ดังในตำนานนะครับจะมีลักษณะ องค์นี้ลักษณะคล้ายๆนะครับคล้ายๆมีความคล้ายถึงคล้ายมากที่สุดนะครับท่านผู้ชม คล้ายในที่นี้หมายถึงว่า เส้นซุ้มและการ การเดินเส้นแขนนะครับวงรักแร้ด้านซ้ายมือนะครับ ค่อนข้างโค้งนะครับค่อนข้างโค้ง ไหล่ด้าน ขวามือองค์พระซ้ายมือเราจะมีการเหมือนกับ มุมตรงนี้กระดกขึ้นมานิดนึงนะครับ ด้านนี้นะครับท่านผู้ชม ส่วนด้านซ้ายขององค์พระขวามือเราจะมีการโค้งและเส้นแขนนี่จะเรียวสวยงามนะครับ รับกับ เส้นซุ้ม ด้านนอกนะครับ ถ้าท่านผู้ชมยังนึกไม่ออกนะครับเดี๋ยวผมจะมีองค์เทียบให้ดูนะครับ องค์เทียบนะครับ องค์นี้จะเป็นองค์เทียบผมจะให้ดูของการเดินเส้นซุ้มนะครับ ซึ่งจะมีการความแตกต่างกันนะท่านผู้ชม นะครับท่านผู้ชม <coughs> ขออภัยนะครับ เส้นซุ้มองค์นี้นะครับจะมีความใหญ่กว่าอวบกว่านะครับ องค์แขนก็จะไม่โค้งเท่าเท่าองค์นี้นะครับท่านผู้ชม เส้นแขนก็จะใหญ่กว่าเส้นซุ้มก็จะใหญ่กว่านะครับท่านผู้ชม นี่คือการเปรียบเทียบ ให้เห็นว่าพระ ที่ ทำในคราว คนละครั้งกันหรือว่า คนละบล็อกแม่พิมพ์กันจะไม่เหมือนกันนะครับ การเดินเส้นซุ้มนะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมดูเส้นซุ้มนะครับองค์นี้นะครับ จะมีความ smooth สวยงามนะครับ จะไม่กระด้างนะครับเหมือนองค์นี้นะครับท่านผู้ชม เกศก็เหมือนกันนะครับจะไม่แบบ ปี๊ดจนแบบ ชัดเจนจนแบบ จนน่าจนน่าสงสัยนะครับ องค์นี้เขาจะเป็นธรรมชาตินะครับ เป็นธรรมชาตินะครับองค์นี้ ท่านผู้ชม ผู้ชมดูสององค์นี้นะครับ จะมีความแตกต่างกันนะผู้ชมในเรื่องของเกศนะครับท่านผู้ชม ใบหน้า นะครับ วงแขนนะครับ เส้นซุ้มนะครับ เส้นสายที่เดินองค์พระนะครับ จะมีความแตกต่างกันนะครับ เพราะพระเป็นการสร้างกันคนละ ช่วงเวลา นะครับ องค์นี้จะเป็นองค์ที่สร้างมาที่หลังนะครับที่หลัง สังเกตได้ดูจาก เนื้อหานะครับ มวลสารต่างๆนะครับ ความมีอายุความมีอายุนะครับ ท่านผู้ชมลองชมดูนะครับลองเปรียบเทียบกันดูนะครับพระสององค์นี้จะไม่เหมือนกันนะครับแต่ถามว่าคล้ายไหมคล้ายแต่ไม่เหมือนนะครับ ไม่เหมือนในที่นี้หมายถึงว่าเส้นซุ้มองค์พระ วงแขนนะครับ วงแขนนะครับ เส้นสายขององค์พระนะครับจะมีความแตกต่างกันนะครับ อันนี้ผมเปรียบเทียบให้ดูค่อนข้างอย่างชัดเจนนะครับว่า พระที่ทำคนละเวลากันหรือว่าคนละครั้งกันเนี่ย ความแตกต่างมันจะไม่เหมือนกันแน่นอนนะครับ องค์นี้นะครับจะมีความละม้ายคล้ายคลึงกับ พระองค์ดังในตำนานมากที่สุดนะครับ นี่ครับด้านข้างนะครับท่านดูความเปลี่ยนแปลงนะครับ จะมี คราบฝ้าขาวๆขึ้นนะครับผู้ชมนี่ครับท่านผู้ชม นะครับ บ่งบอกถึงพระที่มีอายุนะครับที่มีอายุยาวนานนะครับผู้ชม เราจะเห็นที่ เส้น ด้านข้างเนี่ยนะครับเราจะเห็นมี คราบฝ้าขาวๆนะครับขึ้นปกคลุม ในส่วนที่เป็น เนื้อหามวลสารพระเราก็ยังจะพอได้เห็นนะครับท่านผู้ชม นี่ครับท่านผู้ชม เราชมกันแบบยังไม่ต้องลงกล้องนะครับผู้ชม นี่ครับคือการเปลี่ยนแปลง นะครับความมีอายุ นี่คือด้านหลังนะครับด้านหลังของพระองค์นี้ ก็จะมีทองมีลักษณ์นะครับ ซึ่งเป็นทองเป็นลักษณ์เก่านะครับผู้ชม สังเกตได้จากสีสันนะครับ สีสันวรรณะของ ทองนะครับและลักษณ์ บ่งบอก ถึงอายุของ องค์พระได้ส่วนหนึ่งเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชม นะครับ องค์นี้จะมีความ เก่า มีอายุนะครับค่อนข้างจะ สวยงามชัดเจนนะครับท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยวเราลองมาลงกล้องดูนะครับสักเล็กน้อยนะครับ ถึง เนื้อหามวลสารของพระองค์นี้นะครับท่านผู้ชม นี่ครับ คือ การเปลี่ยนแปลงนะครับของลัก ทอง ที่ แปะไว้ที่องค์พระนะครับที่ทาไว้ที่องค์พระนะครับ จะมีความเก่า แห้งหลุดล่อนนะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับเป็นข้อมูลส่วนหนึ่งได้นะครับ ในการ คาดคะเนอายุขององค์พระนะครับท่านผู้ชม นี่ครับท่านผู้ชม ความเปลี่ยนแปลงขององค์พระมีให้เห็นนะครับ ค่อนข้างจะชัดเจนทีเดียวนะครับท่านผู้ชม ค่อนข้างชัดเจนนะครับ สิ่งเหล่านี้ต้องใช้กาลเวลานะครับธรรมชาติล้วนๆนะครับ ธรรมชาติล้วนๆจะไม่โกหกเรานะครับ ธรรมชาติจะไม่โกหกเรานะครับ นี่ครับท่านผู้ชม ชมไปตามภาพนี่เลยนะครับ ค่อนข้างสวยงามชัดเจนนะครับท่านผู้ชม นี่ครับทองเก่านะครับทองเก่าลักเก่า คาบ ผมเข้าใจว่านะครับสีขาวๆนี่ก็อาจจะเป็นของ ยางว่านนะครับว่านร้อยแปดที่นำมาผสมอยู่ในองค์พระส่วนหนึ่งด้วยนะครับ แล้วก็อาจจะเป็น เกี่ยวกับเรื่อง แคลเซียมแคลไซต์ที่เกิดปฏิกิริยานะครับ อยู่ในองค์พระนะครับ ก็จะระเหิดผุดขึ้นมานะครับ เกาะอยู่ที่ผิวพระนะครับเป็นเรื่อง ของธรรมชาติล้วนๆนะครับท่านผู้ชม นี่ครับธรรมชาติจะไม่หลอกเรานะครับ ธรรมชาติจะไม่หลอกเรา ถ้าเราเรียนรู้ธรรมชาติได้นะครับ ธรรมชาติจะไม่หลอกเรา ค่อนข้างสวยงามนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ ท่านผู้ชมชมลักษณะเต็มองค์แบบนี้นะครับจะได้เห็นเนื้อหามวลสารนะครับ ความ ความมีอายุนะครับขององค์พระ ที่ค่อนข้างจะ เป็นพระที่ ทันยุคอีกหนึ่งองค์นะครับ ต้องเรียนท่านผู้ชมนะครับ พระองค์นี้จะเป็นพระ บล็อกแม่พิมพ์ ในยุคต้นของหลวงปู่นะครับไม่ใช่ยุคปลายนะครับเพราะฉะนั้นเราจะดูจากพิมพ์ทรง ได้ส่วนหนึ่งนะครับ พระยุคต้นกับพระยุคปลายจะมี ความแตกต่างกันอยู่แล้วครับในเรื่องของบล็อกแม่พิมพ์นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะให้ท่านผู้ชมชม เต็มองค์นี้นะครับ ซึ่งจะ มีความ ชัดเจนในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชม จะเป็นพระที่ค่อนข้างจะ มีความ กดได้ค่อนข้างจะสมบูรณ์นะครับสมบูรณ์ชัดเจนนะครับ ในทุกสัดส่วนนะครับ เป็นพระที่สมบูรณ์ทุกสัดส่วนนะครับท่านผู้ชม นี่ครับเป็นพระที่สวยงามอีกหนึ่งองค์เลยนะครับท่านผู้ชม ครับก็นำมาให้ท่านผู้ชมนะครับ ได้รับชมนะครับ ท่านใดนะครับต้องการ ต้องการจะรับไปบูชานะครับ ต้องการจะรับไปบูชานะครับ สอบถามได้นะครับที่เบอร์โทรข้างต้นนะครับ ตรงนี้จะเป็นองค์ที่ค่อนข้างจะหายากนะครับในเรื่องของพิมพ์ทรง ที่ใกล้เคียงกับ พระองค์ดังในตำนานค่อนข้างจะ ใกล้เคียงมากนะครับในเรื่องของเส้นซุ้มนะครับวงแขนใบหน้าเกศ การวางแขนและฐานทั้งสามชั้นนะครับ มีความใกล้เคียงกับ องค์ดังในตำนานมากที่สุดนะครับ ท่านลองหาดูนะครับ พระลักษณะเช่นนี้นะครับ พิมพ์ทรงเช่นนี้นะครับจะค่อนข้างจะ หาไม่ง่ายนะท่านผู้ชมหาไม่ง่ายนะครับ นี่ครับความเปลี่ยนแปลงนะครับความเก่ามีให้เราเห็นนะครับ ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของ เนื้อหามวลสารนะครับ การงอกของ ยางว่านหรือ แคลไซต์นะครับ ที่องค์พระจะมีจับอยู่นะครับค่อนข้างจะ ทั่วทั้งองค์นะครับผู้ชม ด้านหลังนี่ก็มีนะครับเดี๋ยวผมจะให้ชมด้านหลังนี่นะครับ นี่ครับคราบฝ้าขาวๆเราก็จะเห็นนะครับ ทองและลักที่ปิดอยู่ที่องค์พระนะครับ มีความเก่ามีอายุนะครับ เนื้อหามวลสารเราจะเห็น ค่อนข้างจะมีความสวยงามนะครับค่อนข้างจะมีความสวยงามนะครับ เป็นธรรมชาตินะครับ ก็ฝากไว้อีกหนึ่งองค์นะครับ ท่านใดสนใจนะครับสอบถามได้ที่เบอร์ด้านบนนะครับ ครับ คงขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ